โอเค สวัสดีครับ มาพบกับผม นิโอกับช่อง NeoTheCaster ไม่สิ ต้องพูดว่า Catcaster Neo สิ ตอนนี้ วันนี้ผมมาอยู่กับเกม Elder Scrolls Online ก็เกมเก่าสักหน่อยมา วันนี้ผมจะมาเล่นเพื่อตามเนื้อเรื่อง นิดนึง ไม่นิดอะจะเล่นเอาเป็นโปรเจกต์ยาวๆเลย ตรงนี้คือผมเคลียร์ tutorial แล้วกำลังเลือกว่าที่จะไป ซึ่งผมเลือกว่าผมจะไปดินแดนของเผ่าแมว เพราะอะไรก็ เนี่ย ก็อีเนี่ยมันเป็นแมวอ่ะ <laughs> โอเค ไป ต้องกดตรงไหน ตรงนี้ โอเค
That's Khenarthi's
ไป อู้
We submit to your will and call forth the chains of Cold
They're performing a ritual, preparing the way for a dark entrance.
Opening rifts to oblivion.
It's worse than we thought. The flame meld has begun.
The portals reach from our side to theirs. That means there is a traitor.
Perhaps it was simply arrogance. Perhaps it was all part of his grand scheme. Who can know the logic of a Daedric prince? Claims it fulfills a prophecy in those wretched scrolls of his.
Imagine seeing your nemesis succeed where you failed.
Let the way be opened.
I am patient.
Let the will of Molag Bal be denied.
This world will one day be mine.
โอเค โอ้คณะที่รูส โอเค เราเริ่มตรงไหน เราเริ่มที่หาด คนเจ็บด้วย เดินเข้าไปเลยแล้วกัน โอ้ สวัสดีจ้า
You there, wet one. This one needs to speak.
มา
Welcome to Khenarthi's Roost, friend. The hurricane must have been very disorienting. So many injured, confused. Sit your voice down and let it run.
โอเคยินดีต้อนรับสู่คณะที่รูสมี ไม่ใช่รูสสิ ก็รูสนี่หว่า รูสที่หมายถึงแบบ เรียกไงอ่ะ เหมือนเกาะ เกาะไหม เกาะแหละมั้ง เฮอริเคนนั่น อาจจะทำให้เจ้าสับสน หลายคนบาดเจ็บ หลายคนสับสน แต่เสียงเบาๆหน่อยอย่า พยายามอย่า ดึงความสนใจ หมายถึงอะไรอะ
Razum-dar is here on a mission of some delicacy. You are just what the Bandari ordered. Between your hands and Raz's good looks, we are certain to see this through.
โอเค ตานี่ชื่อราสซุนดา เรียกราสเฉยๆแล้วกัน ไม่อยากเรียกชื่อ โอ้ยชื่อคาจิตมันก็บางทีก็อ่านยากเนาะ มาที่นี่เพื่อภารกิจเพื่อ บางอย่าง โอเค เราละไว้ในฐานที่เข้าใจบางอย่าง เธอเหมือนจะดูจะเหมือนเป็นคนที่อะไรบานดาริสั่งมา ระหว่างมือของเธอกับ นี่ยังไง หน้าตาดีของพี่ราส เราค่อนข้างแน่ใจเลยว่าเราจะผ่านเรื่องนี้ไปได้จริงพี่ราสแกก็ดูรออยู่นะ โอเค อยากให้ช่วยอะไรเอ่ย
First, a question. Where did you come from?
คำถามแรก มาจากไหน โกหกไป ฉันคือทหารที่รอดมา
Yes, lie with confidence.
นั่นแหละ
A straight face and a gleam in your eye. Well done. It is very good right now to fit in. Your sudden arrival, it does not fit in, you understand?
นั่นแหละ ต้องโกหกหน้าด้านๆ ทำหน้าแข็งๆไว้ ทำได้ดี ตอนนี้มันดีมากถ้าเพราะว่าต้อง พยายามเข้าหาพวกนี้ไว้ การที่เธอมาอย่างเงี้ย มันไม่เหมาะเลย เข้าใจไหมแค่ประมาณแบบ อยู่ดีๆแล้วก็โผล่มาแบบมันไม่ควรอ่ะมันเหตุไม่ควรอ่ะ ทำไมต้องเชื่อ
You should not.
จะไม่ควร
You should trust your instinct. Leave if you wish. No one will stop you. Or come with Raz and do what you can to help us recover. In the process, grow your stature and wealth. It is entirely up to you.
เจ้าไม่ควร <laughs> เจ้าควรเชื่อสัญชาตญาณตัวเอง จะไปก็ได้ ไม่มีใครหยุด ไม่มีใครหยุดเจ้าได้ หรือจะมากับข้าแล้ว ช่วย พวกเราฟื้นฟู และระหว่างนั้นก็สร้างฐานะกับชื่อเสียง เงินทองไว้ แต่ขึ้นอยู่กับเจ้า ได้สิช่วย
Because you are no soldier, which is useful. You can speak with the locals, assure them we are not invaders or marauders. Now come, let us try to fit in.
ว่าเจ้าไม่ใช่ทหาร ซึ่งก็ดีแล้ว เจ้าสามารถคุยกับคน พื้นถิ่นได้ ทำให้พวกเขารู้ว่าพวกเราไม่ได้มาบุกรุกหรือ marauder เป็นฆาตกรอะไรอย่างนี้เหรอ มาเถอะ มา พยายามจะ มาเข้าสังคมกัน <laughs> เรียกอย่างนี้แล้วกัน โอเคได้พี่ โอ้ อ๋อ โอเค
Commander Calendar, a moment. This recruit survived the shipwreck without injury. You mentioned something about the Shattered Shoals, yes?
Glad you're up and about, recruit. I'm in need of a scout to head to Shattered Shoals. Most of our fleet foundered to the west, but we've had few survivors trickle in from that direction.
ก็คือ ดีใจที่ลุกขึ้นมาได้นะ ตอนนี้ต้องการคนไปสำรวจ ที่ Shattered Shoal หาด นั่นนะ คนของเราหายไปเยอะ แต่เราเจอผู้รอดชีวิต ตรงนั้น โอเค ได้ต้องทำ อะไร
We captured a sea viper spying on the camp. Those pirates never travel alone. Find out if they're around Shattered Shoals, and if so, what they're doing on this island. Of course, you should assist any shipwreck survivors you find. We must each do our part.
โอเค ก็คือ พวกเราจับ พวกกลุ่ม Sea Viper ได้ พวกโจรสลัดนี่ไม่เคยไปไหนคนเดียวหรอก หาดูว่าพวกนี้ มาทำอะไรที่นี่ โอเค แล้วก็ถ้าเจอคนเจ็บก็ช่วยหน่อยแล้วกัน ได้
Before you head to Shattered Shoals, speak with Ealcil. He just returned from exploring a nearby temple. That wizard claims to know something about everything, so he may have insight on how these sea vipers operate.
โอเค ก่อนจะไปที่ Shattered Shoal คุยกับเอลเอา <sighs> เรียกแอลแล้วกันอะ คุยกับแอล ตอนนั้นเพิ่งกลับมาจาก ไอ้วิหารแถวนี้ เขาอาจจะรู้ว่าไอ้พวกงูทะเลเนี่ยทำงานกันยังไง โอเค ได้
Eelsil is this way.
โอ้แหลก นี่เหรอลุง
Eelsil, this recruit wishes to speak with you. Marvelous, isn't it? We'll have to construct a special room for the Morning Stone when we bring it back to the Mages Guild. I'm sorry, did you need something?
เยี่ยมไปเลย เราต้องสร้างห้องพิเศษสำหรับเจ้า Morning Stone ตอนเอากลับไป กิลของนักเวทแล้วแหละ อ้อโทษที มีอะไรงั้นเหรอ แครินบอกว่ากลับมาจาก
Yes,
วิหาร นี่
the Temple of the Morning Springs is an old Khajiit ruin not far from here. We excavated the Morning Stone from one of the chambers. As you can see, its supply of water appears endless.
ก็คือ มันเป็น ซากวิหารเก่าของเผ่าแมวที่ไม่ไกลจากที่นี่ พวกเรา ขุดเจ้า Morning Stone เนี่ยขึ้นมา ซึ่งเธอก็น่าจะเห็นว่ามันผลิตน้ำได้ไม่จำกัด อู้ น้ำเหรอ โอเค เราเจอ Sea Viper ไหม
What do you mean, pirates?
ทำไม
In an ancient Khajiit temple? Preposterous! All we saw were the undead warriors that overran our camp.
เจ้าว่าอะไร พวกโจรสลัดงั้นเหรอ ในวิหารโบราณของเผ่าแมวเนี่ยนะ เป็นไปไม่ได้ พวกเราเห็นว่า สิ่งที่พวกเราเห็นมีแต่ ทหารคนตายที่ บุกค่ายพวกเรา อ้าว ทำไมโดนเนี่ ย
I have no idea.
ไม่รู้สิ
Actually, I have 12 ideas, but they're far less fascinating than the Morning Stone. Probably some sort of ancient curse. It usually is with these things.
ข้าไม่รู้ รู้ มี ความคิด12แบบ แต่มันก็ไม่น่าสนใจเท่า Morning Stone นี่หรอก อาจจะเป็นคำสาปโบราณ ปกติมันจะเป็นแบบนั้นนะ แล้ว Sea Viper ว่าไง
Arrogant sea elf pirates. To my recollection, they aren't known to raid Khenarthi's Roost. Oh, and they have a thing for snakes. But I'm sure we both have more important matters to attend. If you'd excuse me.
โอเค เจ้าพวก โจรสลัด ถ้าตามที่ฉันจำได้ เจ้าพวกนี้มันไม่ค่อยบุก ที่นี่เท่าไหร่ อ๋อ แล้วพวกนั้นก็ชอบงูด้วย เทสดีนี่เรา แต่ข้าค่อนข้างแน่ใจว่าพวก เราทั้งสองคนมีเรื่องที่ต้องไปทำ คงไม่ว่าใช่ไหม โอเค ไป
We should speak privately before you depart. Let's meet by the statue north of town.
โอเค เดี๋ยวค่อยขอเดินดูก่อน มีอะไรให้ทำไหม เฮ้ย คุกกิ้งเหรอ เอาดิ เอาดิ เรามีอะไรให้ทำอ่ะ provision โอเค บลู นี่ไง เอาขอ เรามีอะไรทำได้ เอ้ย อะไรอ่ะ ใช้บาเล่ใช่ เอ้ย ทำได้นี่ว่ะ โอเค ทำอะไรได้ เพิ่ม ฮิวเลือด 5 วิ เดี๋ยว เพิ่มเลือด 660 เป็นเวลา 35 ที เอ้ย ของดีนี่ว่ะ แล้วก็คูลดาวน์ 5 วิ สเกลจากเวล 1 ถึงเวล 4 เราลองไหมเราลองทำไหมเราทำแล้วกันนะ มา ไม่เอาแค่หนึ่งพอ แค่หนึ่งโอเค กด R craft ปอง มีมินิเกมอะไรไหมไม่มีโอ้ งั้นก็ เอาเลยแล้วกัน เอาเวล <laughs> โอเค เดี๋ยว โอเคทำ stat เดียวกันโอ้ ขายได้ด้วย นี่แสงอะไรข้างบนนั้น
Keeping myself busy here.
กด E เข้าไม่เราไม่มาสายโจรเราไม่มาสายโจร อ๋อ สกายชาร์จเก็บไปแล้ว1จาก3
Greetings.
ก็แรก
I hope to be done here soon.
โอเคไป ไหนต่อไปคุยกับ พิลาสโอเค เดินดูอีกหน่อย <laughs> เดินดูอีกหน่อยขอเดินดูกัน ไม่มีอะไรให้ทำ โอ้ พี่ว่าไง
I'll wait until there's more room amongst the injured. My wound isn't as bad as some of the others I've seen.
โอเค โอเคอันนี้ค่ายคือค่ายคนเจ็บ
I'll have a
โอ้
my friend.
คุยได้ไหมคุยได้
My shipmates are gone. Guess they're rebuilding the ship now.
Unless you're in serious pain, I can't help you right now. I have too many patients to attend.
คือ ถ้าเธอไม่ได้บาดเจ็บก็อย่ามากวนโอเคได้ ถึงอยากช่วยเขาก็เถอะ โอเคไปหาพี่ยังเดินดูก่อน
Out of trouble.
นี่อะไรโอ้ เฮ้ยหนังสือเหรอ Island Beach อุ้ยมี โอเคมีอะไรที่เกาะนี้มีอะไรบ้าง มี skewer เป็นหนูยักษ์นะฮะโอ้โห มี เนื้อทำสตูได้อู้ เดี๋ยวนะสตูเนื้อหนูงั้นเหรอ เนี่ยเอาติส ปากมีขา กินทุกอย่าง เนื้อแข็งบางทีมีพิษ ฉันก็ไม่กิน Thunderbug กินได้ไหมอะ ไม่ได้ งูยักษ์ หายาก กิน กินเรือ อุ้ย เจอมันว่ายน้ำอยู่ ให้ หนีขึ้นบกซะ
Never want to work.
ไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับ รสชาติเนื้องูเลยเหรอ Object Steel เราไม่อยากขโมยอ่ะ แต่แบบน้องแมวอ่ะ เอาไปด้วยได้ไหมอ่ะ <laughs> ทำไมเหมือนไข่น้องมันเรืองแสงวะ พี่ เฮ้ย ว่าไงลูก ไม่มีอะไร
Yeah? Need something to wash that salt out of your throat? Am I right?
อ๋อเอ้ย โอเค มีสูตรคราฟอยู่ โอ้โห โอเค ก่อน เดี๋ยวเราคุยกับพี่รัส แล้วก็เดี๋ยว เก็บอาวุธไฟ วันนี้มีอะไร ทหารเอลเหรอ หรือออกว่าเอล ไม่มีเขี้ยว นี่
Do not fear. This one won't jump. But the thought has a cord.
โอ้โหเจ๊ใจเย็นๆ ไม่ต้องกลัวนะ ถ้าไม่โดดหรอก ถึงความคิดนั้นมันจะมาไปแล้วรอบหนึ่งก็เลย เจ๊ ถ้าผมกลับมาที่หาดเนี่ยแล้วไม่เห็นเจ๊นะ โอเค เดี๋ยวคุยกับลาส แล้วก็อาจจะจบคลิปของวันนี้ละกัน มันจะ20 นาที เฮ้ย เสียงแมว โอเค นี่อะไร เป็ด กระตุย เนื้อกระตุย ไข่ ฮ่า โอเค นี่ว่าไง
Welcome to Eagle Strand. Though, normally, everyone isn't stranded by a storm this way.
มีอะไรขายบ้าง มี repair kit มี lockpick มีเหยื่อปลา มียา heal มี soul gem นะฮะ เดี๋ยวถ้าอยากปล้นอะไร เดี๋ยวค่อยสร้างตัวใหม่สายตีฟมาขโมยก็ได้วะ แต่ตัวนี้ไม่ โอเค พี่รัสว่าไง
There. See? You fit in and no one will stop you from walking away.
เห็นไหม เธอเข้ากันได้ดีแล้วก็ไม่มีใครจะหยุดเธอถ้าเธอจะเดินหนีออกไปโอเคว่ามา
Ilsil is most impressed with his newest bauble. But the undead are a threat to all of Khenarthi's Roost. If you want to, you could search the Temple of the Morning Spring, determine how to contain the dead there. Then the locals should see we came here as allies, not conquerors.
โอเค เอา ตาเอลเนี่ยแกค่อนข้างยึดติดกับไอ้ ฟองสบู่นั้นมากเลย แต่ว่าพวก undead เนี่ยมันเป็นปัญหา กับคณะที่รู้ทั้งมวลเลย ถ้าเธอต้องการก็ไปที่วิหารนั้นแล้วก็ดูว่าจะจัดการกับพวก undead นั้นยังไง แล้วคนพื้นท้องถิ่นก็จะเห็นว่าพวกเรา มาเป็นเพื่อนแต่ไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้มาเพื่อพิชิตโอเคมีอะไรให้ทำไหม
Keranis told you how the hurricane dashed his fleet into Khenarthi's Roost. Now the sea pipers are picking at the bones of our ship. Strange, yes? You could scout the coast, as the commander said. Prove yourself to the soldiers.
โอเคคราวนี้บอกว่า บอกเธอเกี่ยวกับพายุที่เพิ่งผ่านไปใช่ไหม พวกเจ้าพวกงูทะเลพวกนั้นมันก็ กำลังไล่เก็บคนบน เรือเราอยู่แปลกใช่ไหมล่ะ เธออาจจะไปเดิน บนหาดตามที่ ผู้บัญชาการสั่งแล้วก็ พิสูจน์ตัวเอง ที่กับพวกทหารแล้วไปไหนอะพี่
Oh, there's far less glamorous work to be done in Wisdom, at the northern end of the island. Let's meet up there after you've done what you decide to do. Until then, bright moon guide your steps.
โอ้มีงานต้องทำที่เมืองน่ะ ที่อยู่เหนือสุดของเกาะนี้ไปเจอกันที่นั่น หลังจาก ที่เจ้าคิดว่าจะทำอะไรต่อ จนกับตอนนั้น ให้แสงจันทร์นำทางเจ้าโอเค บายพี่โอเคก็วันนี้ เอาไว้แค่นี้แล้วกันกับ Elder Scrolls Online โอ้โห นี่คือขึ้นเกาะ มาคุยกับพี่แกได้ คือมันนานตรงไหนมันนานตรงอ่านและแปลเนื้อเรื่องเนี่ยแหละก็แต่ไม่ใช่ว่าไม่สนุกฮะ ผมเป็นพวกที่ จะชอบเก็บเนื้อเรื่องอะไรอย่างนี้ด้วยซึ่ง เดี๋ยวจากวันนี้จบคลิปไปผมจะอุ๊แหละ จากวันนี้จบคลิปไปผมจะ ทำการ ฟาร์มเงินหลังไมค์แล้วกัน แต่ว่าจะยังไม่เดินเนื้อเรื่อง เนาะเจ้าเหมียวเนาะโอ๊ย เนาะตัวน้อยเนาะ เนาะ เอ้ยล่วง โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ กับช่อง Catcaster Neo นะครับ ก็ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ชอบกดไลค์ถ้าอยากดูตอนอื่นๆ กดซับ ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย